สวัสดีทุกท่านครับบูวีลิตครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับวันนี้ก็มีคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้มีมาให้ชมกันสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองสิบเก้าเม็ดนะครับแล้วก็เหรียญมังกรคู่นะครับเนื้อทองแดงสภาพผิวสวยเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปชมกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังไม่เคยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งวันนี้คุณกดไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมนะครับ เพื่อนๆที่มีพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่หลวงปู่หมุนหรือว่าเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปนะครับรวมถึงพระเก่าพระใหม่พระบูชานะครับต้องการจะเปลี่ยนเป็นเงินนะครับนำเงินไปลงทุนในด้านอื่นเนี่ยผมยินดีรับเช่าทั้งหมดนะครับจะเหมาหรือว่าจะให้เช่าเป็นบางรุ่นบางองค์ก็ยินดีนะครับแอดไลน์ผมไว้นะครับแล้วก็ส่งรูปภาพพระเครื่องของท่านนะครับที่มีอยู่ที่ต้องการจะปล่อยนะครับส่งมาพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ราคาผมดูแล้วถูกใจจะรีบติดต่อกลับไปนะครับวันนี้เนี่ยได้พระมาอย่างที่บอกครับสององค์เหรียญมังกรคู่เนี่ยเป็นเหรียญที่ผมดีลไว้นะครับคุยไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าคาดเคลื่อนกันตลอดนะครับพอจะมาเจอกันพี่แกก็ไม่ว่างนะครับด้วยอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับก็ เมื่อวานนี้ช่วงค่ำมีโทรมาหาผมแล้วก็บอกว่าวันนี้จะเข้ามานะครับผมเองก็ไม่คิดว่าพี่แกจะเดินทางเข้ามาเมื่อเช้ามาแต่เช้าเลยนะครับก็ปรากฏว่าผมเองเนี่ยจำได้นะครับแต่ว่า เรียกว่าไม่รู้ว่าไลน์ไปอยู่ที่ไหนแต่ว่าพี่เขาโทรมาก็มีการนัดหมายกันพอมาเจอตัวกันรู้สึกว่าแม่ ไม่ผิดหวังครับเหรียญที่เราตามมาเป็นปีนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่เก็บรักษาไว้ได้ดีนะครับพี่แกใส่ตลับสเตนเลสซึ่งเป็นตลับไม่กันน้ำด้วยนะฮะ เรียกว่าเป็นตลับแบบไม่กี่สิบบาทนะครับแต่ว่าการเก็บรักษาของพี่แกเนี่ยเยี่ยมมากเลยครับวิธีการคือแกเก็บใส่ตลับสเตนเลสนะครับไม่ได้กันน้ำนะฮะก็คือเป็นตลับเปิดออกได้นะครับอากาศเข้าได้แต่แกเนี่ยใส่ถุงพลาสติกไว้สองชั้นรัดยาง แล้วก็ใส่แบบเหมือนกับอ่าเป็นถุงถุงเชือกอีกทีฮะถุงแบบที่ร้านทองเขาใช้กันนะฮะอีกหนึ่งชั้น ต้องบอกว่าเก็บได้ดีจริงๆเปิดออกมานี่ผมก็ลุ้นด้วยนะปรากฏว่าแม่ไม่ผิดหวังครับแบบนี้รับเงินสดไปเลยนะครับแล้วก็ เพื่อนๆที่ต้องการจะดูว่าพระเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็เดิมขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับองค์จริงที่เมื่อสักครู่ผมพูดไปนะครับมาดูเหรียญไหนกันก่อนดีครับ เหรียญไหนก่อนดีครับซึ่งจริงๆสวยและเดิมทั้งสองเหรียญนะแต่ว่า สภาพนะครับโดยส่วนใหญ่ที่ผมได้เจอเนี่ยผมก็จะบอกเพื่อนๆนะครับพี่ๆได้ ว่าองค์ไหนเนี่ยสวยน้อยสวยมากนะครับส่วนตัวผมเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับองค์นี้เรียกว่า เหรียญหมุนเงินหมุนทองสิบเก้าเม็ดนะฮะสิบเก้าเม็ดเคยบอก แนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะ จุดดูนะครับสิบเก้าเม็ด อ่าเม็ดประคำนะครับแล้วดูโค้ดครับ ตอกลึกคมชัดนะ ลึกคมชัดนะครับนี่ นี่ครับ ลักษณะของโค้ดนะครับนี่หลายๆจุดนะครับที่ผมเวลาซูมให้เนี่ยเพื่อนๆดูได้นะเพราะว่าเป็นจุดที่เอาไว้ดูได้นะต้องทบทวนนะฮะ คือโอกาสที่เราลืมเนี่ย มันก็จะเป็นจุดบอดของเราได้นะครับอ่ะมาถึงองค์นี้นะเดี๋ยวผมบอกให้ว่า เหรียญหมุนเงินหมุนทองสิบเก้าเม็ดเนี่ยให้ดูขอบด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังกันไปนะครับในระหว่างที่รอนะครับ รอดูเหรียญมังกรนะอ่ะ นี่ฮะ เรียบร้อยดีนะครับสภาพเดิมๆนะฮะ นี่ครับจุดที่เราเรียกว่า ต้องดูต้องหลายๆจุดนะบางทีถ้าเกิดว่าพระไม่ได้เลี่ยมมาเนี่ยเราก็ดูได้ครบเลยนะบริเวณหน้านะครับดูโค้ดครับ นี่ฮะ นี่ครับ สิบเก้าเม็ดกับสิบแปดเม็ดเนี่ยหน้าคนละหน้ากันนะฮะเพื่อนๆประคำนี่คือส่วนหนึ่งนะฮะ องค์นี้เนี่ยเรียกว่าสวยงามสภาพเดิมๆดีนะฮะเรียบร้อยดีนะครับนี่ฮะ นี่ผิวพรรณก็ต้องบอกว่า เก็บไว้ได้ดีนะครับตรงนี้มีอะไรนิดนึงไม่รู้นะผมเองพยายามดูอยู่นะขาวๆจะบอกว่าเป็นคราบหรือเป็นหลุมเป็นก็ นี่นะพูดตรงๆเลยนะพยายามหาอะไรสะกิดก็สะกิดไม่ออกนะจะบอกว่าคราบแป้งคราบ เบ้าคราบบล็อกก็เป็นไปได้นะต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าเป็นคราบโดยทั่วไปเนี่ยแม่ไม่ออกนะ นี่ฮะ จุดเดียวเลยนะฮะเล็กน้อยนี่แล้วราคาแบบนี้เพื่อนๆตัวหนังสือตัวหนังสือไม่มีล้มนะ ตัวหนังสือไม่มีล้มนะฮะ นี่ครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ เหรียญยอดนิยมเลยนะครับ เหรียญหมุนเงินหมุนทอง สิบเก้าเม็ดข้างหลังก็จะเป็นถุงทองแล้วก็จะมีด้านบนนะครับปากถุงเนี่ยเก้าเก้าเก้าล้านนะฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามแล้วก็สภาพเดิมดีเลยนะฮะนี่ฮะเรียบร้อยดีนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ ได้มาไม่แรงนะครับแบ่งปันเพื่อนๆเช่าไปนะครับน่ารักดีนะครับเรียกว่าสวยก็จริงๆเรียกได้นะผิวเขายังเดิมอยู่เลยนะฮะมีความวาวม่วงนะตรงมีตรงขีดตรงนั้นผมค่อนข้างจะบอกตรงนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยเหรียญเนี่ยมีแห้งมีเปิดมีอะไรเนี่ยต้องบอกว่าเหรียญนี้เนี่ยผิวยังได้อยู่เลยราคาเนี้ย เอาว่าเพื่อนๆไม่เจอแล้วกันนะรับรองได้ลองไปหาดูก่อนก็ได้ชอบโทรมาปิดได้เลยนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งรับประกันพระแท้ให้นะครับอ่ะ แบ่งๆกันไปนะครับส่วนองค์นี้นะครับอือหือ บอกยังไงดีครับเนี่ยคือเดิมสุดๆนะฮะอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าแม่พี่แกเก็บไว้ได้ สุดๆเลยนะฮะเก็บดีจริงๆต้องเห็นตอนพี่แกแกะเพื่อนๆพี่ๆนึกภาพตามผมให้ดีนะ แกหยิบออกมาจากกระเป๋านะครับกระเป๋าแล้วก็เขาจะเป็นลักษณะถุงนะครับถุงเหมือนถุงทองที่เรา ใช้รูดปิดกันเนี่ยนะครับแต่ว่าเก่ามากนะฮะแกะออกมาชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเหมือนกระดาษทิชชู่ห่อทีหนึ่งก่อนถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ถุงพลาสติกห่อรัดยางไว้นะฮะรัดรัดไว้ผมก็ลุ้นไปด้วยก็ระหว่างแกะบอกพี่ขอดูเลยพอดีผมจะต้องมีไปดูพระอีกนะฮะ ก็แกะแกะแกะมาออกจากพลาสติกแล้วกรอบเขาเนี่ยผมไม่ได้เอากลับมาด้วยนะต้องบอกแบบนี้นะกรอบเนี่ยผมไม่ได้เอากลับมาด้วย เก่าตามสภาพแล้วนะฮะหลายปีแล้วก็ปรากฏว่าแกะออกมาผมก็เลยขอดูหน่อยส่องไปเสร็จแว็บแรกก็หาจุดที่เราคุ้นเคยดูเหมือนที่เวลาผมนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยเราก็ดูความละเอียดเรียบร้อยนะครับดูโค้ดนะครับดูบริเวณองค์นี้เนี่ยมีจานด้วยนะฮะมาอาอุนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ เห็นไหมครับ มะอาอุนะครับนี่อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะด้านบนตรงโค้ดนี่นะฮะ หลายๆจุดนะครับที่เราพิจารณากันนะครับนี่ ผิวพรรณเนี่ยเรียบร้อยรุ้งเดิมๆดีเลยนะครับนี่ ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม รุ่นเนี่ยเรียกว่า มังกรคู่นะครับเนื้อทองแดงเสาห้ามหาเศรษฐีเนี่ยครับ ลักษณะเขาจะเป็นลักษณะผมจะชอบเรียกว่าเหมือนบาร์โค้ดนะ แต่เพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครได้ดูหรือว่าติดตามบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะพอจำได้ในในลักษณะของขอบตัดนะ ผมเองก็จะมี เหรียญที่เปลือยๆเนี่ยมาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะฮะอ่ะ ชัดอยู่นะ เนี่ยฮะ หูเหรียญคอเหรียญเนี่ยนะครับเราก็ดูกันหลายๆจุดนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ คอเหรียญเขาจะทรงนี้เลยนะฮะทรงประมาณนี้นะไม่น่าไปไม่ปิ้นไปข้างหลังก็ปิ้นไปข้างหน้านะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยเจาะกระแทกหน้ากระแทกหลังก็เป็นไปได้นะฮะเจอบ่อยๆ นี่ฮะ ดูที่ผิวก่อนนะฮะ เก็บดีจริงๆนะฮะดูกระแสเหรียญนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบตัด อันนี้ผมซูมลึกไปหน่อยนะก็จะอาจจะ ถ้าชัดคือชัดถ้าไม่ชัดคือเหมือนกับจะเบลอๆไปหน่อยนะนิดหน่อยนะอ่ะเนี่ยครับเขาไม่ได้ตัดขาดไปทีเดียวนะฮะเพื่อนๆก็จะมีเหมือนกับแบบ เอ่อ นี่ฮะ เนี่ยครับรอยขยักไปหนึ่งขยักนะ อ่ะดูผิวโดยรวมก่อนผมต้องจับแบบระวังเลยคือสวยจัดสวยเดิมเลยนะครับสวยจริงนะครับแบบนี้นะฮะนี่ฮะ อ่ะ คือต้องบอกว่าเก็บได้ดีนะครับโค้ดเต็มเกลียวเรียบร้อยเต็มดีนะฮะโอ้โหผิวแบบนี้นะฮะ ขออนุญาตนะครับใส่ซีลก่อนแล้วกันนะครับป้องกันนะครับเดี๋ยว มี อะไรไปโดนเรื่อง ความชื้นนะครับหรือว่าในส่วนที่เรียกว่า อะไรที่จะไปติดที่หน้าเหรียญเนี่ยผมเองก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะแบบนี้อ่ะ นี่ครับ ให้ดูกันแบบนี้อ่ะองค์นี้เป็นโชว์ไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆผมเองเนี่ยมีหลายเหรียญตั้งแต่ สองหมื่น กว่าบาทขึ้นไป สามหมื่น อะไรก็ว่ากันไปก็ว่าที่สภาพสวยๆแบบนี้มีมาอยู่เรื่อยๆแต่มาไม่ค่อยบ่อยนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าวันนี้อยากได้เดี๋ยวบ่ายไปเช่าได้ไม่ได้เจอกันได้บ่อยๆเหรียญนี้อย่างที่ผมเล่าไปเบื้องต้นสนุกดีครับคิดว่าเขาไม่มาปล่อยแล้วด้วยนะฮะต้องบอกแบบนี้แล้วก็เหรียญนะครับที่ได้มาวันนี้ก็ นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันลองดูนะครับตัดสินใจดูนะครับอันนี้ผมว่าต้องบอกเลยว่าไม่แพงไม่แพงครับสภาพนี้นะครับโคตรเคิร์ดตอกเต็มนำไปดูเป็นตัวอย่างได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆต้องบอกว่าเพื่อนๆนะครับหลายๆท่านเนี่ยไม่มีเหรียญจริงเอาไว้ดูเนี่ยคุณจะดูไม่ได้นะฮะ คุณอย่าไปเสี่ยงเลยนะฮะ อย่าไปเสี่ยงว่า พระเล่น สามหมื่น คุณไปเช่าได้ หมื่นห้า หมื่นแปด สองหมื่น คือคุณต้องมีความรู้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเช่าพระแท้ๆไปนะครับโดยที่มีประกันจากทางร้านผมนะครับนำไปบูชานำไปศึกษาต่อยอดนะครับ ผมว่าจะดีกว่านะครับไม่ต้องไปเสี่ยงเองนะครับ การเสี่ยงเนี่ยคือเท่ากับศูนย์ได้นะครับคือถ้าสมมติว่าพระเนี่ยที่ท่านไปเสี่ยงเช่ามาในราคาถูกแล้วไม่แท้ขึ้นมาเนี่ย เท่ากับศูนย์เลยนะครับ เช่าจากผมไปเนี่ยผมประกันไว้ให้นะครับ บางทีเนี่ยผมได้มาเบาผมเปิดเบาบางทีพระสวยผมเช่ามาเนี่ยต้องบอกว่าเราเช่าตามสภาพความสวยแรงหน่อยเพื่อนๆพี่ๆเช่าไปเถอะครับนะฮะ สบายใจนะครับนอนหลับไม่ต้องตกใจไม่ต้องรุ้นอะไรทั้งนั้นนะฮะ โอกาสหน้าขึ้นลงผมเองก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าขึ้นพวกพี่หรือว่าเพื่อนๆที่เก็บมาก็มีกำไรที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเราก็ได้เห็นกันแล้วนะฮะห้าปีสิบปี ยังไม่มีรุ่นไหนแบบลงไปแบบลึกๆมากถึงหลักพันเพราะว่าลงก็จะมีรุ่นอื่นคอยค้ำราคาอยู่นะครับจะบอกแค่ว่าอย่าไปเสี่ยงนะฮะอย่าไปเสี่ยงเช่าจากผมรับประกันพระให้คุณสบายใจนะครับ แล้วก็ได้สภาพตามที่ผมเนี่ย พูดออกไปนะครับสวยบอกสวยย่อนบอกย่อนกลางบอกกลางผมเห็นพระมาพอสมควร ไม่รู้จะโกหกทำไมครับ นะฮะถ้าโกหกแล้วได้สักพันล้าน ผมผมอาจจะโกหก <laughs> โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนี่ที่ดีมากๆเลยนะครับก็จะพยายามทำต่อไปนะครับถ้าวันไหนไม่มีพระเข้ามาใหม่ก็จะนำพระองค์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาทำแล้วก็เรียกว่าทบทวนความรู้กันละกันผมเองทบทวนด้วยอย่าคิดว่าสอนแนะนำอะไรเลยนะฮะเอาเรียกว่าจุดแล้วก็ประสบการณ์ที่ผมมีนะแบ่งให้เพื่อนๆพี่ๆไปแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ